สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ สบสขอ Talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป talk ครับเกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนครับ วันนี้ครับเราจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับศูนย์สนับสนุนออกซิเจนทางการแพทย์นะครับหรือ Medical Oxygen Support Center นะครับกับภารกิจลมใต้ปีกนะฮะซึ่งเป็นหน่วยงานกลางนะครับในการที่จะดูแลเรื่องของท่อออกซิเจนถังออกซิเจนเรื่องของการเติมก๊าซออกซิเจนทางการแพทย์นะครับผ่านช่องทางสายด่วนกรมสบสหนึ่งสี่สองหกครับจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับพบกันได้ในรายการเลยครับ
ก็โดยท่านอธิบดีทเรศนะครับได้ นำเรื่องนี้หารือกับทางที่ประชุมอนุรักษาพยาบาลนะครับที่ทำงานภายใต้สบค ก็ได้มีมติเห็นชอบให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยมาดำเนินการ ภารกิจในเรื่องของการตั้งศูนย์ออกซิเจนนะครับเพื่อสนับสนุนภาคประชาสังคมและประชาชนในการระหว่างรอรับเข้ารักษาโรงพยาบาลนะครับในการย้ายจาก Home Isolation มาสู่ที่โรงพยาบาล งั้นภารกิจนี้ก็เลยคุยทีมว่าเราไม่ใช่เป็นผู้สั่งการ เราเป็นผู้สนับสนุนภาคประชาสังคมและช่วยเหลือประชาชน ก็เหมือนที่ภาคประชาสังคมคือนกหลายๆตัวที่เขาบินไปช่วยเหลือนะครับเราก็เป็นลมใต้ปีก ก็เป็นที่มาของคำว่าลมใต้ปีกของภารกิจเน้นๆว่ารับแจ้งเหตุจากกลุ่มจิตอาสาก่อนนะครับว่าแต่ละกลุ่มเขาต้องการอะไรแล้วเราก็ทีมงานจะไปช่วยได้อย่างไร แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเรารับจากประชาชนที่มีการร้องขอเข้ามาโดยตรง ว่ามีความต้องการคืออะไรพอมีสายเข้ามานะครับหรือจากเว็บไซต์ของจิตอาสา .care ทางทีมงาน call center ได้ดูเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเขาต้องการอะไรพอเราทราบความต้องการแล้วก็มีการโทรกลับไปเช็ค อาการเป็นยังไงนะครับพอเช็ค list แล้วก็พบว่าเออตัวเคสนี้ต้องการออกซิเจนนะ ต้องการระดับไหนพอเขาประเมินได้เสร็จว่าควรจะเป็นอะไรแล้วมีอุปกรณ์ต่อเชื่อมอะไร ข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งไปที่ศูนย์ของ Inventory หรือสต็อกของ ทีมงานศูนย์สนับสนุนออกซิเจนทางการแพทย์ซึ่งตั้งอยู่ที่กองวิศวะ จากนั้นศูนย์ Inventory เขาก็จะประเมินของที่ได้รับใบงานมา ว่าเป็นอย่างไร <coughs> ก็จะเช็คของแล้วก็จัด ของที่จะออกไปเนี่ยเราจะมีการ tracking มี ไอ ดี เลข สิบสาม หลักเลขประจำตัวของเพื่อป้องกันการสูญหาย พอเราทราบจุดหมายปลายทางนะครับในใบ job งานว่าต้องการอะไรแล้วเนี่ย ทางทีม Inventory ก็จะจ่ายงานไปให้ทีมส่งของหรือทีม Delivery นะครับ ทีม Delivery เนี่ยก็จะมีไรเดอร์ที่เป็น outsource ที่กรมได้จ้างมานะครับ outsource เนี่ยเขาก็จะนำของไปส่งที่บ้านประชาชน ก็มีการซีล็อกบัตรถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วส่งกลับมาเป็น database แล้วประชาชนก็ได้รับไป จากนั้นจะมีอีกทีมหนึ่งนะครับที่กรมนะที่ผมดีไซน์ไว้ก็คือว่าให้คอยโทรติดตาม ทุกวันทุกสองวันสามวันนะครับเพื่อว่าออกซิเจนหมดหรือยังใช้งานมีปัญหาหรือไม่ พอในคลังเนี่ยเราก็จะมีอบผ้าโอโซน แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ <coughs> นำส่งบริษัทไปเติมออกซิเจนกลับมา เน้นย้ำเลยครับช่องทาง หนึ่งสี่สองหก นะครับก็จำตัวเลขสี่ตัวสั้นๆหนึ่งสี่สองหก ถ้าประชาชนรู้สึกว่าอยากได้รับความช่วยเหลือออกซิเจน ประสานไปก่อนได้เลยครับ กลุ่มจิตอาสาเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะมาประสานกับศูนย์สนับสนุนออกซิเจนทางการแพทย์ของเราคือลมใต้ปีกเนี่ยช่องทางที่สามก็คือ คิว อาร์ Code หรือเว็บไซต์ที่ทางกรมได้ประชาสัมพันธ์ออกไปในสื่อต่างๆ อันนี้นะครับก็เรียกว่ามีสามช่องทางหลักนะครับที่ประชาชนถ้าท่านมีอาการไม่รู้สึกไม่ดีเหนื่อยรีบติดต่อครับ ทีมจิตอาสาและทีมกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขพร้อมที่จะไปช่วยเหลือนะครับในเรื่องของเครื่องวัดออกซิเจนและเตรียมให้ออกซิเจนนะครับนี่คือสำคัญที่สุดว่าท่านอย่าได้เกรงใจนะครับเรียกใช้ภารกิจของลมใต้ปีกเราด้วยครับขอบคุณครับ
สำหรับหน่วยงานนะครับภาคประชาสังคมนะครับรวมถึงประชาชนที่ร้องขอออกซิเจนนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสายด่วนกรมสบสหนึ่งสี่สองหกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายในเรื่องของออกซิเจนด้วยครับสำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีและก็ทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนและพบกันใหม่ครับกับรายการสบสขอ Talk ได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ
Envato. Envato.